ผู้ใดมี บุญมากขึ้นมาแล้วมันจึง ชอบสงบอันนี้ ไม่ชอบวุ่นวาย นี่เป็นลักษณะ ของผู้มีบุญมาก เราต้องเอาไอ้เรื่องนี้แหละเป็นเครื่องวัด เราจะไปเอาตั้งแต่เงินแต่ทอง เข้าของมากมายนั้นมาเป็นเครื่องวัด ว่าเป็นคนมีบุญมาก อย่างนั้นนั่นรู้จะไม่ถูกเท่าไรนัก ก็จะมีถูกอยู่บ้าง แต่ถ้าจะให้ถูกตรงๆจริงๆแล้ว มันต้องหมายเอาบุคคลผู้ที่ เบื่อหน่ายต่อความวุ่นวาย ต่อความ เละเทะต่างๆในโลก แล้วก็ยินดีแสวงหาความสงบ ทางจิตใจ นี่ อันนี้มัน จึงเป็นเรื่องที่แน่นอนว่าเป็นคนมีบุญมาก จริง เพราะว่าบุญนี่เป็น มีลักษณะเป็นของสงบเป็นของเย็น ไม่ใช่เป็นของร้อน ดังนั้นเมื่อบุคคลใดมีบุญมากๆเข้าไปแล้ว มันจึงชอบ ตั้งแต่ความเยือกเย็น ความทะเลาะวิวาทผิดเถียงอะไรก็ไม่ชอบ คนมีบุญมากนะ นั่นเอง ชอบแต่ความปรองดองสามัคคี ความชื่นชมยินดีต่อกันในการกระทำความดี นี่ เมื่อต่างคนต่างทำความดีแล้ว เราก็ส่งเสริมกัน เราไม่กลัวว่าใครจะล้ำหน้าตน ไม่กลัวว่าใครจะเอาเปรียบตน ไม่ต้องกลัวแบบนั้นนะ ใครจะ ทำดีสูงกว่าเราเราก็โมทนาด้วย ตรงนั้น ถ้าเพื่อนจะ ละกิเลสขาดจากสันดานไปก็โอ้ยสาธุขออนุโมทนาด้วย ถ้าเรายังละไม่กิเลสไม่หมดก็ไม่เป็นไร เราก็พยายาม ฝึกตนไป นี่ลักษณะของบุคคล ผู้มีบุญ มากขึ้นในใจแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละ อันผู้มีบุญน้อยนั่น มันตรงกันข้ามเลย แสวงหาแต่ เรื่องวุ่นวาย เรื่องไม่สงบระงับ เพราะคนมีบุญน้อยนี่มัน สู้อำนาจกิเลสตัณหาไม่ได้ กิเลสตัณหามันถึงได้ รบกวนจิตใจ ให้ คิดอยากได้อะไรต่ออะไรไม่มียุติลงได้ นี่เป็นลักษณะของตัณหา